สวัสดี ตอนเย็นครับ วันนี้ พอดีมีรถขนดิน มาแถวนี้ตรงนี้มันเป็นที่ลุ่ม เราก็ถือโอกาส อ่า ให้เขามาเทให้ สามคันรถครับตอนนี้ได้สองแล้วครับ
อัน
แต่พอดีท่อตรงนี้เนี่ยยังลอยอยู่
ยกใบนะ
ท่อเอาใบเอาสามเลยครับเพราะว่าตรงนี้ไม่เต็มหรอกย่า
เต็มเหลือเกิน
ไม่ไม่เกินหรอกไปเอาสามเลยครับเพราะว่ามันไม่เต็มถือไว้เลยเพราะว่าดินนี่มันสวยเอาไว้เพาะปลูก อ่า ตอนนี้ท่อยังลอยยังไม่ได้ฝังพอเทแล้วมันก็ดันนี่ลักษณะมันจะโค้งอย่างนี้ครับมันจะไปติด อ่ารั้วเวลาเราขุดในอนาคตเนี่ยขุดทำกำแพงหรืออะไรเทคานเนี่ยมันจะต้องโดนท่อเพราะฉะนั้นเราต้องรีบแก้ไขโดยทันที โดยวิธีการ ขุดก่อนครับเพราะว่ารถนี่ มากรีดนี่ไม่ได้แล้วครับตอนนี้ต้องใช้วิธีขุดจอบอย่างเดียวครับ
จะมันให้ระวัง
เอานี่ครับ <coughs> ต้องขุดออก ต้องขุดดินมาก่อนครับ พอดีเมื่อกี้นี่ลืม ลืมว่า ท่อยังลอยอยู่ไม่ได้ฝังพอรถเทมาเนี่ยมันก็ดันเอา ต้องขุด ต้องใช้จอบขุดออกก่อน แล้วค่อยกรีดมาจากฝั่งทางโน้นครับ อันนี้คือท่อระบายน้ำ จาก ที่เราล้างถ้วยล้างจานฝั่งทางโน้นครับ เป็นที่ระบายน้ำลงมาให้ ตรงนี้มันต่ำ นี่คือหน้าดินครับ มันก็จะสวยเวลาเราเพาะปลูกอะไรมันก็จะงาม
ที่มาตะกระเบิดต้องเห็นใจซื้อกับมือหนึ่งจอบมือหนึ่ง
นี่ อาญายังไม่ว่าง อาญามือยังไม่ว่างครับ
ยายยายเอ้ยเราจะใช้บัตรชื่ออนุวัฒน์เปรยตรุน
นาน นี่ครับ
แต่ตอนแม่มันเต้นโมก็รีบลงดีอุ้ยหนึ่ง อันนี้ได้จัดป่วยกันเมืองในย้อย
นาน
เดือนนี้จันเตะ
ครับไม่มีปัญหาครับ ครับโอ้พอดี ถือกล้องมือหนึ่งขุดมือหนึ่งนี่ รู้สึกว่ามันไม่คล่องตัวครับนะเดี๋ยวเราจะขุดสองมือครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ